สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่ KEVIN ไข่เจียว น่ากินไหมไข่เจียว วันนี้กินง่ายๆ ไข่เจียวก็มีผัก มีมีเพื่อนใน YouTube บอกให้เป็นหวัดให้กินหัวหอมแพนหั่นหัวหอมมาหน่อยนึงก็มีพริก ผักกินกับน้ำพริก แพทกินนี่เลยมาม่าเกาหลี แพทกินมาม่าเกาหลี ซองเดียวพอกินกับผักสด มาม่าเผ็ดเกาหลีแบบนี้แหละเนี่ยอร่อยกินแต่ยี่ห้อนี้แหละอร่อยอ่ะไปสิกิน
รอ two hours เนี่ย Long สอง hour two hours so I make and eat.
เอามากิน
My mom don't take so long อ่ะ
แม่ทำกับข้าวอยู่อะอ่ะ
Two hours two hours.
ตัก เดี๋ยวแม่ปรับกล้องใหม่ก่อนกินเลย
อืมอันนี้มัน breakfast นะ
โอเค
หนู still กิน lunch ได้
อืม
งั้นห้ามบอกหนูกิน lunch ไม่ได้
โอเค
โอ้โหไม่อ้อย Last time หนูกิน this time ว่าไม่ให้หนูกิน lunch
โอเคไหมโอ้หอมมากเลยหอมอะไรไม่รู้หอมหอมผักจะได้ไม่บังกล้อง
ว่าจะกินได้ปะ
น้ำพริก น้ำพริกตาแดงแมงดา น้ำพริกตาแดงแมงดา เดี๋ยว แม่ต้องเอากล้องขึ้นอีกหน่อยนึงเพราะว่า ยุ่งกับกล้องนี่แหละเรื่องยุ่งกับอะไร
ว่าจะกินได้เปล่า
ก็หนูก็กินไปสิ คนละจานกับแม่อยู่แล้ว
อยากให้แม่อ้อยกิน โอเค worry about กล้องหนู always finish before แม่อ้อยอีก
อันนี้ช้อนเนี่ยตัก
หนูตักเอง Why you put in the wrong spot?
โอเค
Don't put in the middle.
กินยังไงกินข้าวกับน้ำพริกตาแดงกินกับมาม่า กินสองอย่าง
อืม กินสามอย่างสี่เนี่ย
ยี่ห้อนี้เผ็ดมากเลย แต่แมงดา กินแมงดานะ เก็บใบไม้อยากจะเอาใบไม้ไปทิ้ง วันนี้รถขยะมาเก็บขยะ พริกหวาน
ตอนที่หนูหิวเกินไป crazy.
อืม กินไป
ชิมปะ
อืม
นั่นแหละ
อืม
อยากชิมมันเผ็ดปะ
เผ็ด เอาไหม อืม
เออกินเผ็ดอิ่มไวเปล่า
อืม หัวหอม อืมกินหัวหอมขึ้นจมูกอ่ะ
มันเผ็ดเหรอ
อืม
หัวหอมมาอะไร
อันเยิน
อ่าอันนี้มอยไปเปล่า
อืม
โอเค อ่ะ
กินทั้งพริกกินทั้งหัวหอม ไข่เจียวมาม่า วันนี้ แค่นี้พอ อืม แตงกวา แตงกวากับน้ำพริก
กินต้องพูดเหรอ
อืม
อืม เขาบอกไม่เขาบอกไม่พูดตอนที่ไม่กิน กิน take a bite ก่อน then พูด
กินเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นเนาะมาม่า เกาหลีเนี่ย
Even ตอนที่มันร้อนเหรอ
อืม
Even in summer เหรอ
อืม
อือวันนี้ไปไหนบ้าง No. Five places. ก็จะไม่ไม่หา one one thing ไม่ต้องไปยี่สิบ place เลย หืมจะไม่ปะ
อืม
อะไร
หัวหอม
อืม
ฉุนมาก กินขึ้นจมูกเลยอะ หายหวัดนะ พริกพริกหยวก
กินอะไรหนูหิวมากเลย ฝน smell ได้เลย <laughs> smell พริกได้ smell onion ได้
อืม
smell อ๋อเดี๋ยวเอา little ของไหม
เออก็ตักทีเดียวไปเลยก็จบ
<laughs> งง มากินอันนั้นทำไมอ่ะ
อร่อยดี กินดูดิ
ต้องมี on the whole egg.
พริกหยว ก
อันนี้ what time?
ยาว
หึ
อืม
อันนี้ what time?
สิบโมง
โอเค มาจะมาให้หนูกินร้อนใช่
กินหิวก็มากิน
ค่ะ ไหนอ่ะ
กินสัก เที่ยงนะบ่ายโมงแล้ว
ค่ะ อันนี้มัน look weird.
อืม หอมอ่ะ มันเผ็ดขึ้นจมูกเลย
Onion.
อืม
อันนี้มัน onion.
แม่กินอันเนี้ย
The pepper.
อืม
มัน called pepper.
เอาไข่มากินหน่อย
I'm hungry.
เอาไข่กับข้าวไม่เอา อืม
ชอบกินกับข้าว มี chopstick กินกับไข่
เผ็ด เผ็ดนะน้ำพริก
อยากใช้จะกินกับ chopstick
อืม
นะ อืม
อืม
เย้
จะกินจะหมดแล้วจะไปเอาซอฟติก
อืม อยาก try กินกับ chopstick.
อืม
You good ปะ Why am I bringing a fork?
เออ อิ่ม
มายังไม่กินหมดเลย
อิ่มอะไร อิ่มผัก
อืม มากินผักไป คือไม่แค่อยากกินผักไม่ order salad อะ
อืม
แต่พ่อเจ๊บอก vegetable มันเกิน
อืม
กินไม่ได้
อืม
แล้วพ่อเจ๊บอก vegetable มันเกินทำไมอ่ะ
กูเดี๋ยว
อ๋ออันนึงแล้วให้เรากิน dinner อยู่อ่ะ ไปไป restaurant เหรอ
อืม
แล้วมาบอก name ของหนูมาอ่ะ หืม
โอ้ยไม่ไหว
เผ็ด แต่กิน vegetable หายเผ็ด
อืม
กินมะเขือ กินถั่ว กินนม
เผ็ดเหรอเผ็ด
กินนมดิ
เผ็ดทั้งน้ำพริก
น้ำ
เผ็ดทั้ง
นม ไม่นมเป็น refrigerator ไม่กินอ่ะ
ไม่เอา
แต่มาพูดได้
กินทั้งนมเอาไม่ใช่ เผ็ดทั้งน้ำพริกเผ็ดทั้งมาม่า
เผ็ดหมด
อืม
เพื่อมาอยากเอา more spicy
อืม ฟองเดียวก็อิ่มแล้วนะ กินผักเยอะ
มากินอย่างนั้นทำไม
มันจะได้ไม่เปื้อนเสื้อ
แต่ นะครับ เสื้อของไม่เปื้อนเหรอ
โอ้
อืมไม่ทำเลยทำไมอะ
เผ็ดพูดไม่ได้
อืม อืม อะไรนี่
แต่กินให้มันหมด
Oh my god.
Ugh. Hmm. I said before no. Ugh. Ugh. Bye bye.
ใครมาไม่รู้
Look at the window. นะชอบพริกอีก Hmm. Here's talking. จะมาไม่มี no one outside ใช่ปะ
มีแต่ไม่รู้เข้ามา
มัน from Xfinity เปล่า
ก็ไม่เห็นว่าเจี๊ยบบอกเนี่ยว่าจะมา
อืมมันเมลเปล่า
No mail. แรงพูหน่อยเผ็ด
อืม อืมอ๋อเหนือ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
อะไร บาย.